สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ วันนี้มาเรียนคณิตศาสตร์กับครูเมธนะครับ เรื่องเศษส่วนนะครับ หัวข้อของเราก็คือ โจทย์ปัญหาการบวกลบเศษส่วน เขาบอกว่าจงแสดงวิธีการหาคำตอบนะครับ ข้อที่หนึ่ง ก้าใช้เวลาทำการบ้านคณิตศาสตร์ เศษเก้าส่วนยี่สิบชั่วโมง และใช้เวลาทำงานศิลปะมากกว่าทำการบ้านคณิตศาสตร์ เศษหนึ่งส่วนสี่ชั่วโมง ก้าใช้เวลาทำงานศิลปะกี่ชั่วโมง วิธีคิดนะครับ ให้เราวาดแผนภาพขึ้นมานะครับ อันแรกก็คือก้าทำการบ้านคณิตศาสตร์ เราก็วาดแท่งคณิตศาสตร์ขึ้นมาก่อนนะครับ โดยใช้เวลาไป เก้าส่วนยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ ถัดมาแท่งศิลปะ ครูถามว่าแท่งศิลปะเนี่ยยาวกว่าหรือสั้นกว่าแท่งคณิตศาสตร์ครับ ยาวกว่าหรือสั้นกว่า ยาวกว่านะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาบอกว่าทำงานศิลปะมากกว่าทำการบ้านคณิตศาสตร์นะครับ มากกว่าอยู่เศษหนึ่งส่วนสี่ชั่วโมง เขาถามหาอะไรครับ เขาถามหาว่าเวลาทำงานศิลปะกี่ชั่วโมง จากแผนภาพนะครับ เราจะเห็นได้ว่าต้องเอามาทำอะไรกัน เอามา เอามาบวกกันนะครับ เราก็เอาสองตัวนี้มาบวกกัน เราจะได้เวลาทำงานศิลปะนะครับ พอเรารู้ว่าต้องเอามาบวกกัน เราก็เริ่มทำวิธีทำได้เลย เวลาการทำวิธีทำนะครับ เราก็แค่เอาประโยคในโจทย์มาเขียนนะครับ บรรทัดแรกเราก็เขียนว่าก้าใช้เวลาทำการบ้านคณิตศาสตร์ไป เก้าส่วนยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ ประโยคที่สอง ใช้เวลาทำงานศิลปะมากกว่าทำการบ้านวิชาคณิตศาสตร์นะครับ เศษหนึ่งส่วนสี่ชั่วโมง จากแผนภาพเมื่อกี้นะครับ เรารู้แล้วว่าต้องเอามาทำอะไรกัน เอามาบวกกัน เราเอามาบวกกันได้เลยไหมครับ ยังยังไม่สามารถเอามาบวกกันได้นะครับ เพราะว่าอะไร ตัวส่วนยังยังไม่เท่ากัน เราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน โดยทำเศษหนึ่งส่วนสี่นะครับ ทำส่วนให้เป็นยี่สิบ สี่คูณอะไรเป็นยี่สิบครับ สี่คูณ สี่คูณห้า ดังนั้นเราต้องคูณห้าทั้งเศษและและส่วนนะครับ ก็จะได้ว่าเศษหนึ่งส่วนสี่คูณห้าทั้งเศษและส่วน ก็จะกลายเป็นห้าส่วนยี่สิบนะครับ เราก็จะได้ว่าเศษหนึ่งส่วนสี่ก็คือห้าส่วนยี่สิบนะครับ เขาถามว่าก้า ใช้เวลาทำงานศิลปะกี่ชั่วโมง ก็เอามาทำอะไรกันได้แล้ว เอามาบวกกัน โอเคนะครับ เก้าส่วนยี่สิบ บวกกับ ห้าส่วนยี่สิบ ตัวส่วนเท่ากันแล้ว เราก็นำตัวเศษมา มาบวกกัน เก้า บวกกับ ห้า ก็จะกลายเป็น สิบสี่ ตัวส่วนก็เท่าเดิมก็คือ ยี่สิบ ก็จะกลายเป็น สิบสี่ ส่วน ยี่สิบ ชั่วโมง เราก็ตอบ ก้าใช้เวลาทำงานศิลปะ สิบสี่ ส่วน ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ ข้อที่หนึ่งก็เสร็จแล้วก็จะมีแค่นี้นะครับ ข้อที่สองอ่ะมาดูข้อที่สองกัน เขาบอกว่าปัด มีน้ำตาล สองเศษสี่ส่วนห้ากิโลกรัม นำไปทำขนม หนึ่งเศษหกส่วนสิบกิโลกรัม เขาถามว่าปัดเหลือน้ำตาลเท่าไหร่ เราต้องทำไมก่อนครับ วาด แผนภาพก่อน วิธีคิดนะครับอ่ะ แผนภาพอันแรกก็คือน้ำตาล ปัดมีน้ำตาลเท่าไหร่ครับ สองเศษสี่ส่วนห้ากิโลกรัม นำไปทำขนม นำไปก็คือเราแบ่งไปนะครับ แบ่งไปเท่าไหร่ หนึ่งเศษหกส่วนสิบกิโลกรัม เราจะได้ส่วนที่ ส่วนที่เหลือนะครับ น้ำตาลที่เหลือจากแผนภาพนะครับ เราต้องเอามาทำอะไรกัน เอามาลบกัน พอเรารู้ว่าลบกันนะครับ เราก็ไปแสดงวิธีทำ ถัดมานะครับ ก็เหมือนเดิม วิธีทำเราก็เอาประโยคที่โจทย์นะครับ ให้มาเอามาเขียน ปัด มีน้ำตาล สองเศษสี่ส่วนห้ากิโลกรัม แต่ว่าข้อนี้นะครับ มันเป็นจำนวนอะไร จำนวนค้า เราต้องเปลี่ยนเป็นเศษเกิน โอเคนะครับ การเปลี่ยนจำนวนค้าเป็นเศษเกินก็ นำห้า ไปคูณสอง แล้วก็มาบวกสี่นะครับ ห้าคูณสองเป็น สิบ บวกสี่เป็น สิบสี่ เราจะได้ว่า สิบสี่ส่วนห้านะครับ ตัวส่วนเหมือนเดิม ถัดมานะครับ นำไปทำขนม หนึ่งเศษหกส่วนสิบ ตัวนี้ก็เป็นจำนวนคะเหมือนกันนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นเศษเกิน โดยการเอา สิบ ไปคูณกับ หนึ่ง แล้วก็บวกด้วยหก สิบคูณหนึ่งเป็น สิบ บวกหกเป็น สิบหก ก็จะได้ว่า สิบหก ส่วนด้วย สิบ ตัวส่วนคงเดิมนะครับ จากแผนภาพนะครับ เราต้องเอามาทำอะไรกัน เอามาลบกัน ตัวนี้ลบกันได้เลยไหมครับ ยังลบกันไม่ได้ เพราะว่าตัวส่วนยัง ยังไม่เท่ากันนะครับ เราต้องทำ สิบสี่ส่วนห้า ทำส่วนให้เป็น สิบ ห้า คูณอะไรเป็น สิบ ครับ ห้าคูณ คูณสอง ดังนั้นเราต้องคูณสองทั้งเศษและ ส่วนนะครับ ก็จะได้ว่า สิบสี่ส่วนห้า คูณสองทั้งเศษและส่วน กลายเป็น ยี่สิบแปดส่วนสิบ ดังนั้นเราจะได้ว่า สิบสี่ส่วนห้า ก็จะกลายเป็น ยี่สิบแปดส่วนสิบ นะครับ พอตัวส่วนเท่ากันแล้ว เราก็มาทำเอามาลบกันได้เลยนะครับ ปัดเหลือน้ำตาล ยี่สิบแปดส่วนสิบ นะครับ ลบกับ สิบหกส่วนสิบ ตัวส่วนเท่ากันแล้ว นำตัวเศษมาลบกัน ก็จะได้ว่า ยี่สิบแปด ลบกับ สิบหก เหลือ สิบสอง ตัวส่วนเหมือนเดิมก็คือ สิบ ก็จะได้ว่า สิบสองส่วนสิบ เรายังตอบไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้ยังเป็นเศษ เศษเกิน เราต้องเปลี่ยนเศษเกินให้เป็นจำนวนคละก่อน สิบสอง หารด้วยสิบ นะครับ เราก็ไปตั้งหาร สิบ หนึ่ง สิบ เหลือเศษสอง นะครับ ก็จะได้ว่า หนึ่ง เศษสองส่วนสิบ กิโลกรัม ดังนั้นเราก็ตอบได้เลยว่า ปัดเหลือน้ำตาลเท่าไหร่ครับ หนึ่ง เศษสองส่วนสิบ กิโลกรัม ก็เสร็จแล้วครับ ข้อสอง ถัดมาเหลือข้อสาม กับข้อสี่นะครับ ให้นักเรียนลองไปทำเองดูก่อนนะครับ ข้อที่สามกับข้อที่สี่ สองข้อนะครับ วันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ เอาไว้เจอกันครั้งหน้านะครับ